เสด็จพ่อพี่เทวา เสด็จพ่อพี่นะคะ อินทิรา มอง มอง มองเฝ้าจ้อง และ มอง เสด็จพ่อ เสด็จพ่ออินทิรา มอง มองมองเลี้ยวมองหาช่อง จะไป มองมองมองเห็นคำเฝ้าครวญครำรำพิไร มองจ้อง จะไป มองทางไหนไม่เห็นทาง มองไป ให้ขวางหน้า มองทางขวา ป่ามันขวาง มองซ้ายไม่เห็นทางแม่น้ำขวาง ทางจะไป เสด็จพ่อ อิทิราเสด็จพ่อพี่นะคะ มองหลังทางลงเหวมีปล่องเปลวเป็นเหวใหญ่ มองหน้าหา ทางไปมองทางไหน ไรทางจร ศัตรูจูไล่หลัง สุดหนทางสุด ถอยถอนภาวะ สุนาวรจะรานร้อน จะรบรา โอ้ เทวัน ทำไมถึงทำแบบนี้ อยู่ไปใครช่วยเหลือ เหมือนเป็นเหยื่อเสือตามล่า มีกรรม ยากลงลาสวรรค์มีตาขอ ลาตาย อยู่ไป ไรประโยชน์ ศัตรูโหดสุดนี้หาย เราไม่สู้ อยู่ก็อายเหมือนเคราะห์ร้ายไม่มารอ ไม่รังรอขอหลังเลือดพระพักเถื่อนจะเชื่อพระสวงมีดคมขึ้นพาดคอไม่อยู่ต่อขอ ลาตายลาแม่ป้า ขอลาเจ๊เป็นแฟนลิเก ต้องเฮ หายกราบคุณนา ลาคุณนาย คราวเพราะรัก ของสอน ราม ลา ลา ลาลูกต้อง ลา ตาย ลา ลาลาเหมือนลูกไปไม่ได้ กลับมา
หาทางออกไม่ได้หวังจะจบชีวิตของตัวเอง
เสด็จ อินทิรา
ก็มี เสียงหนึ่ง
ข้าเทวิลาก่อน
หาก่อนพระองค์เอ๋ย หาก่อนพระองค์เทวินเนอร์
เสียงนี้ดังมาจากไหน
ดังมาจาก
เสียงนี้ดังมาจากไหนท่านเป็นใครกัน
ข้างเวทีลิเกสอนราม
ท่านเป็นใคร
พระองค์เทวินเอ้ย พระองค์จะจบชีวิตตอนนี้ไม่ได้ เปรียบเสมือนว่าพระองค์กำลังมีเคราะห์จะต้องพบกับความลำบากไปก่อน อีกไม่ช้าไม่นาน จะมีเด็กดีถึงสองคน มาช่วยเหลือพระองค์ แต่ข้าพเจ้าเป็นผู้ทรงศีลอยู่ในธรรมแห่งนี้ จะขอมอบข้าผีเสื้อทอง ให้พระองค์ได้สวมใส่
ข้าผีเสื้อทอง
เวลาไปแสดงลิเกที่ไหนไม่ต้องนั่งรถบินไป และถ้าหากว่าพระองค์บินไปทางทิศบูรพา พระองค์จะพบกับเนื้อคู่ที่แท้จริง ข้าพระองค์พร้อมแล้วข้าพเจ้าขอมอบ ข้าผีเสื้อทองณบัดนี้
เราขอบใจท่านมาก
มาแล้วเฮ้ย
ตัวอะไรครับ
โอ้โห
ไหน
ใครบ้างวะเนี่ย
ไหนล่ะข้าผีเสื้อทอง ไหนท่านบอกว่าท่านจะให้ข้าผีเสื้อทองเรา
นก ตาย เฮ้ย
อะไรเนี่ย ท่านเป็นใครกัน
โอ้โหส่งขนาดนี้มึงนี่เป็นหมามั้ง มากับปีกเนี่ย
อันนี้คือคราบผีเสื้อทองใช่ไหม แล้ว
คราบผีเสื้อทอง
อ๋อ มีหางผีเสื้อด้วยเหรอ
ไม่มี มีที่ไหนแล้วหายนี่ไม่มองทางเลยเอาสลุดไปแล้ว เอาปีกผีเสื้อมาสวมใส่ให้
อันนี้คือ ผีเสื้อ ที่โตเต็มวัยแล้ว
เต็มวัยเต็มวัย อันนี้กำลังเป็นหนอน
และดักแด้นี่เมื่อไหร่
<laughs> ไม่ใช่ดักแด้ข้าพเจ้าจะขอสวมปีกให้พระองค์ณบัดนี้
เอาแล้วครับ เฮ้ย
ไว้สัตว์ หายบ้ามามึงรัวจังเลยเนี่ยใส่เลยไหม ใส่เลยนะ
สวมได้เลย เราขอบใจท่านมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยชีวิตของเราไว้
เอาบิน เฮ้ย
โอ้ใส่หน้ากากไม่เล่นกับกูซะแล้ว
อ๋อคืนนี้เบลเล่นแค่นี้
เดี๋ยวออกอีก
เดี๋ยวออกอีกเดี๋ยวออกอีก
อ๋อนึกว่าเล่นแค่นี้
เดี๋ยวออกอีกเอาทั้งคืนน่ะค่าตัว300เล่นแม่งยันเลิก เรียบร้อยนะข้าพเจ้าขอลาก่อน
สาธุ ขอบใจท่านมากนะ ไปเปลี่ยนชุดซะเถอะ
ไปอ่ะเฮ้ย
พี่เสื้อทองแตกเนื้อหนุ่ม กำลัง กระชุ่มกระชวย หากเจอสาวสวยหน้าอิ่ม จะไป กะลิมกะเนีย จะบินไปเกาะ ดอกบุพเพา ที่อยู่ ในป่า ในรก พวกฝูงนกเขาบินเหนือ แต่ผีเสื้อ บินเตี้ย จะใส่ปีก ผีเสื้อทอง เที่ยว บินมอง หา เมีย
ไอ้หนูอย่าเพิ่งมี อยู่อย่างนี้ไปนานๆก่อน และแล้ว ราชบุตรเทวินก็สวมใส่คราบผีเสื้อทอง บินตรงไป